สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้เฮาพาน้องแก้วกับน้องเบิร์ดมาเก็บเห็ดเพาะเนาะพี่น้องเนาะ
ต่าง
ไปไป
ไปไป
หาหลอกเก็บเห็ดเพาะ
ไปไป
มันบรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเลยยามแลงข่อยคำลงแรงเนาะหาโมงเท่าใดนางแก้ว
ห้าโมงสิบสามนาทีเนาะพี่น้องเนาะ
ไปไปเก็บเห็ดเพาะเนาะห้าโมงสิบสามนาทีเพิ่นว่าเฮาก็พาเพิ่นไปเก็บเห็ดเพาะเก็บน้ำกกตะแบงเนาะพี่น้องนี่กกตะแบง เก็บน้ำนี่แหละถ้ามันออกเนาะพี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งน้ำกันเลยเนาะว่าคือสิบ่มีดอกกกนี่มันแห้งหลายพุ่นกกนั่นพุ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 ่นฝนนี่ก็บ่ตกหลายมื้อแล้วพี่น้องนี่มันก็เริ่มแห้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะเริ่มแห้งแล้วน้ำในสาก็มีอยู่เนาะบ่หลายนี่น้ำในสานี่น้องสามันกว้างๆหนึงพี่น้องเบิ่งเบิ่งบรรยากาศนำกัน
พูดแต่พูด
น้องสานี่ใหญ่แห้งเนาะพี่น้องเนาะ
แต่พูดมาหอด้พี่
โอ บรรยากาศดีดีพี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนานี่ก็คือน้องสาใหญ่เนาะไปย่างต่อพี่น้อง
แต่ว่ามีแต่ว่ามีน้ำน้อยเดียวฝนมันบ่ตก
สิพาท่านผู้ชมไปหาเลาะเก็บเห็ดเพาะ
เดี๋ยวหากิน
อันมากับนางแก้วนางเบิดเนาะพี่น้อง
นี่น้องหันเนาะไปเบิ่งที่น้ำบ่
ไปหันก็สิมีอีกสาหนึ่งเนาะพี่น้องสองสาสาหนึ่งสาใหญ่สาหนึ่งนี่สาน้อยโอ้น้ำก็มีอยู่พี่น้องมันหักอยากขุ่นเดิน เดินหน้า ห้ามถอยหลังพาทุกคนไปเก็บเห็ดเพาะเนาะพี่น้อง
ไปหากิน
น้ำกกตะแบงนี่ก็อยากมืดแน่เด้อพี่น้องเพราะว่ามันสูงกับแสงแดดเนาะสูงกับแสงแดดมันก็เลยอยากมืดแน่น้อยหนึง
แถวนี้ก็สะแบงหลาย
แถวนี้กกตะแบงหลายอาจสิมีอยู่ถ้ามันออกเนาะพี่น้อง
แถวน้องบัวทอง
คู่เทื่อเขาก็มาเก็บแถวนี้แหละได้หลายอยู่แต่ละปีวะปีนี้หั่นถ้ามันออกก็สิได้ถ้ามันบ่ออกก็บ่ได้ หาเห็ดเพาะพี่น้องหาเห็ดเพาะ เบิ่งเด้อสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งทงไร่ทงนา
ว่าสิมา ว่าสิมากินบักหวาได้บ่ได้กินแต่มันห่วงเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ก็บักหวาก็สูงสูง
อ่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเพาะพอหน่วยเนาะพี่น้อง อ่ะ
หน่วยหนึ่งก็ยังบ่ได้
หน่วยหนึ่งก็บ่ได้ เอ้ย เห็ดเพาะมันยังบ่ทันออก
หน่วยหนึ่งก็ยังบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยน้องสาคืองามแท้
มาเด้อพี่น้องปองปายทุกคนทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาสิเมื่อเด้อเนาะ เพราะว่าเฮามาเก็บเห็ดเพาะบ่ได้เนาะ แม้แต่หน่วยหนึ่งยังบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะไปเด้อ
ผากผาก
เมื่อเมื่อ
<laughs>
ไปแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้เนาะหลังจากที่ว่าหาเห็ดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็สิได้เมื่อลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องจ่อยสาวลาวไต้เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย